พี่น้องป้องปาย จะมาถ่ายให้ดู ป่าเห็ดเด้อ นี่เด้อป่าเห็ดยายตุ้มหา ไปแล้วครับพี่น้อง นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะกลายเป็นป่ามันสำปะหลังนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูมุมนี้ อันพี่น้องเพิ่นกะมาเก็บฟืน มาเก็บไม้ไปเฮ็ดฟืนค่ะพี่น้อง อันทางนี้ก็ป่าเห็ดได้แต่ก่อนนะคะ 2 ปีที่แล้วก็ป่าเห็ดนะคะพี่น้อง เห็ดเผาะเยอะมากนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงซ้ายมือนี่จะเป็นป่าเห็ดละโงกเด้อ ยังอยู่นะคะพี่น้อง ยังพอได้หานะคะ มันเป็นถนนค่ะ ถนนเข้า แต่อันนี้ไปแล้วนะคะ ป่าเห็ดเผาะ ตรงนี้จะเป็นป่าเห็ดดิน เห็ดละโงก เห็ดปวกค่ะพี่น้อง แน่ เอิดเติด เอิดเติด ป่าเห็ด ป่านี่ ตรงแถวแถวนี้เด้อนี่ เห็ดละโงก เห็ดดินเด้อ เอ้ย เห็ดปวก เห็ดปวก นี่นี่นี่ แถวนี้พี่น้องนี่ นี่จะเป็นเห็ดปวกเลยเลาะถนนเห็ดดิน เอา แป้นเอิดเติดเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ ป่าตรงนี้ก็ป่าเห็ด เห็ดดินค่ะ นี่นี่ ตรงต้นไม้นี่นะคะ ตรงต้นไม้นี้ ต้นไม้นั้นจะเป็นเห็ดดินนะพี่น้อง แล้วก็ต้นไม้ต้นโน้นจะเป็นเห็ดละโงก แล้วก็ต้นไม้ตรงนี้นะคะ จะเป็นเห็ดเผิ้งค่ะพี่น้อง ไปแล้ว กลายเป็นป่ามันสำปะหลังแล้วล่ะค่ะ ฝนที่จะถึงนี้นะคะพี่น้องเนาะ นี่ไงมันเป็นถนนทางเข้าหมู่บ้านนะคะ พี่น้อง สองข้างทางนี่มันจะเป็นป่าเห็ดนะคะพี่น้อง ซ้ายมือนี่ก็ป่าเห็ด อันนี้ก็ทางออกหมู่บ้าน ซ้ายมือสุดนั่นจะเป็น อบต. โพธิไพศาลค่ะ อันนี้ทางขวามือเนี่ยค่ะพี่น้อง เนี่ยป่าเห็ด โอ้ เห็ดหลายค่ะพี่น้อง เห็ดดิน เห็ดข่า เห็ดละโงก เห็ดปวก ไปแล้ว เรียบร้อยนะคะ หมดแล้ว ก็ตอนนี้เพิ่นก็ยังไถบ่เบิดนะคะนี่ ชาวบ้านเพิ่นก็มาเอาไม้ไปทำฟืนกันเนาะ เอา ก็บ่ว่ากันค่ะ ความเจริญค่ะ อันนี้ทางเข้าหมู่บ้านนะคะพี่น้องนี่ ถนนทางเข้าหมู่บ้าน ความเจริญเข้ามา ธรรมชาติก็หายไปเนาะ อันนี้บ่แม่นที่ของยายตุ้มเด้อ เป็นที่ของบ้านโพธินี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นกะลูกหลานเพิ่นก็มาถางมาไถเนาะ คงจะปลูกมันสำปะหลังล่ะค่ะพี่น้อง ต่อไปก็สิเหลือแต่ป่าหลังบ้านล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> ป่าหลังบ้านแล้วก็ป่าข้างๆ ข้างๆ บ้านตัวเองค่ะพี่น้อง แล้วก็อยู่นานะคะ ก็จะเหลือป่าให้หาเห็ดน้อยลง น้อยลง น้อยลงนะคะพี่น้องเนาะ เพราะว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ก็แบ่งให้รุ่นลูก รุ่นลูกก็แบ่งให้รุ่นหลานนะคะ รุ่นลูกรุ่นหลานเพิ่นก็เอามาแปรสภาพเนาะ แปรสภาพเป็นที่อยู่อาศัยบ้างนะคะพี่น้อง แล้วก็เป็นสถานที่ทำกิน ปลูกอ้อยนะคะ บางที่ก็ปลูกอ้อย บางที่ก็ปลูกมันสำปะหลังค่ะพี่น้อง แต่ส่วนใหญ่ก็จะปลูกมันสำปะหลังกันนะคะ เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ อันนี้ถ่ายทำให้ดูนะคะว่าวิวัฒนาการของชุมชนมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นยายตุ้มก็เลยหลังบ้านนะคะ จะอนุรักษ์ไว้ 4 ไร่นะคะพี่น้อง เอาไว้หาเห็ดปวกค่ะพี่น้อง <laughs> แล้วก็เลยหลังบ้านไปก็จะเป็นที่ของญาติๆ กันนี่แหละค่ะพี่น้อง ก็พอได้หาเห็ด หาเห็ดดิน เห็ดข่า เห็ดปวก เห็ดละโงกค่ะพี่น้อง แต่ว่าอีกปี 2 ปีก็ไม่แน่นะคะ เพิ่นกะพ่อแม่เพิ่นแบ่งปันกัน แล้วเพิ่นก็อาจจะแปรสภาพเป็นอย่างที่เราเห็นนะคะพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยังหรอกค่ะ อันนี้ถ่ายทำให้ดูว่า ป่ามันจะค่อยๆ หมดไป ค่อยๆ หมดไปนะคะพี่น้องเนาะ ตามสภาพความเจริญต่างๆ เข้ามานะคะ สภาพการเป็นธรรมชาติมันก็จะค่อยๆ หมดไปค่ะ อันนี้มันก็เป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติอยู่แล้วนะคะพี่น้องเนาะค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังค่ะ ถ่ายให้เบิ่งว่าป่าหาเห็ดที่ยายตุ้มเคยหาก็จะค่อยๆ หมดไปค่ะ มันก็มีทั้งของตัวเองแล้วก็ของญาติพี่น้องในชุมชนในหมู่บ้านเนาะค่ะ ก็แปรสภาพไปตามกาลเวลาเนาะพี่น้องเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะพี่น้องนะคะ ค่ะ ก็ถ่ายให้เบิ่งนะคะว่าสภาพป่าในหมู่บ้าน สภาพป่าปัจจุบันมันก็จะหายไปแล้วนะคะ ค่ะ ก็จากกันเพียงเท่านี้นะคะพี่น้อง ก่อนจากกันก็ขออวยพรให้ทุกๆ คนนะคะ FC ยายตุ้มนะคะ อยู่ดีมีแฮงคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 24 ธันวาคม 2566 นะคะพี่น้อง บ้านยายตุ้ม 9 องศานะคะพี่น้อง โอ้ย หนาว ตื่นมาจนแสบมือนะคะพี่น้อง แต่มันก็ต้อง ปกติก็สิใส่ถุงเท้าถุงมือนอนนะคะ แต่ตื่นมาก็ต้องนึ่งข้าว ก่อไฟอะไรย่าง มื้อเช้าย่างกระดูกหมูให้หลานกินนะคะ โอ้ย แสบมือขนาดพี่น้อง แสบ แสบหูดัง <laughs> มันหนาวแฮงค่ะเนาะ รักษาสุขภาพเด้อทุกๆ คนนะคะ อย่าเจ็บไข้ได้ป่วยก่อนปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะค่ะ มันสิฉลองปีใหม่บ่ม่วน ยายตุ้มนี่ตั้งแต่เป็นหวัดครั้งสุดท้ายนะคะ แล้วเสียงไม่กลับมาเลยค่ะ ไม่ได้เป็นหวัดนะคะ ตอนนี้ แต่ว่าเสียงยังเป็นเสียงเอ็กโคอยู่เลยค่ะ เสียงยังไม่กลับมาปกติดีนะคะพี่น้อง เอาค่ะ อยู่ดีมีแฮง รักษาสุขภาพเด้อค่ะ คิดดีพูดดีทำดีนะคะพี่น้อง ชีวิตจะเป็นสุข สุข สุขอีหลีค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาคิดดีพูดดีทำดีนี่ มันก็สิมีความสุขนะคะ สุข สุขจริงๆ นะคะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็จากลากันเพียงเท่านี้นะคะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ รักทุกๆ คนนะคะ